ต่อมาเรื่องความหลากหลายของผักแล้วก็ผลไม้รวมทั้งธัญพืชเนี่ยจะมีประโยชน์ในแง่ของจุลินทรีย์ในลำไส้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยจะมีองค์ความรู้เกี่ยวกับ gut microbiome หรือว่าชุมชนจุลชีพในลำไส้ของเราเพิ่มมากขึ้น นะครับ แนะนำคร่าวๆครับก็คือ ในลำไส้ของคนเราเนี่ยจะมี จุลินทรีย์ จุลชีพต่างๆนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกลุ่มแบคทีเรียนะครับ ใน ร่างกายของคนเราพูดง่ายๆก็คือในร่างกายของคนเรามีเซลล์ 200 กว่าชนิดนะครับ มียีนแค่ 25,000 กว่าแบบ แต่ว่าจุลินทรีย์ในลำไส้ของคนเราเนี่ยนะครับ มีมากกว่า 3 ล้านแบบเลยนะครับ การเรียงลำดับของยีน genome sequencing นะครับ มีมากมายหลากหลาย ข้อมูลปัจจุบันความรู้สำคัญที่เรารู้ในปัจจุบันนะครับ ก็คือยิ่งจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรามีจำนวนชนิดมากเท่าไหร่ มีความหลากหลายมากเท่าไหร่เนี่ย จะยิ่งป่วยน้อยลง หรือพูดง่ายๆก็คือสุขภาพแข็งแรงขึ้นนั่นเองครับ วิธีการเพิ่มความหลากหลายของจุลชีพในลำไส้ของเราสามารถเพิ่มได้ 2 ทางครับ 1 ก็คือเติมจุลชีพเข้าไปในลำไส้เลย นั่นก็คือกลุ่มอาหารที่เรียกว่าเป็นโปรไบโอติกส์นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นการเพิ่มอาหารของจุลชีพเหล่านั้นที่เรียกว่าพรีไบโอติกนะครับ นี่คือความสำคัญของความหลากหลายจากพืชนะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ยจุลชีพในลำไส้ของเราจะโตได้ก็ต้องมีอาหาร ซึ่งส่วนใหญ่ละก็จะเป็นกลุ่มกากใยนะครับ เป็นกลุ่มไฟเบอร์ ก็เป็นอาหารที่ได้จากพืชนะครับ